เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ชื่อเรื่อง คนเก่งของแม่ วันแห่งความภาคภูมิใจ ที่โรงเรียนบ้านดอนด่านใน เช้านี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศสดใส แดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้องนอน ยายตื่นแต่เช้าหยิบชุดสวยมาใส่ วันนี้เป็นวันสำคัญ วันประชุมผู้ปกครองและมอบรางวัลให้เด็กเก่งของโรงเรียนบ้านดอนด่านใน เสียงเด็กๆวิ่งเล่นกันในสนามหญ้า หน้าโดมโรงเรียนดังแว่วมา แต่ละคนแต่งตัวเรียบร้อย วันนี้ไม่ใช่แค่วันประชุมผู้ปกครองธรรมดา แต่เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของเด็กๆหลายคน ยายเดินเข้ามานั่งที่เก้าอี้ใกล้ๆเวที มองไปรอบๆ ก็เห็นพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยเข้ามาเต็มพื้นที่ เสียงประกาศจากไมโครโฟน แจ้งถึงกำหนดการของวันนี้ พิธีมอบรางวัลเริ่มขึ้น เด็กๆทยอยขึ้นไปรับเกียรติบัตรและเสื้อสามารถ หลานสาวของยายเป็นหนึ่งในนั้น เธอขึ้นเวทีไปพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ใบหน้าเปื้อนยิ้มด้วยความดีใจ ขอเชิญนักเรียนที่มีผลการเรียนดีขึ้นรับรางวัลค่ะ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วบริเวณ เด็กชายคนหนึ่งเดินขึ้นเวที ใบหน้าของเขายิ้มกว้าง เมื่อรับรางวัลจากผู้อำนวยการโรงเรียน ยายมองไปที่เวที เห็นลูกหลานของคนรู้จัก ทยอยขึ้นไปรับรางวัล คนอยู่ข้างล่างก็ยิ้มไม่หุบ ยิ่งพอถึงคิวเด็กหญิงตัวน้อยของยายเอง เธอเดินขึ้นเวทีด้วยท่าทางมั่นใจ รับเกียรติบัตรและเสื้อสามารถ แม่ของเธอที่นั่งอยู่ข้างๆยาย ถึงกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยความปลื้มใจ ข้างล่างเวที ผู้ปกครองต่างพากันยิ้ม ดีใจ ภูมิใจ ไม่ใช่แค่เพราะรางวัล แต่เพราะเห็นลูกหลานของตัวเองเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง คะแนนดีขนาดนี้ สงสัยต้องเพิ่มค่าขนมให้ซะแล้ว แม่พูดพลางหัวเราะ ยายมองภาพนั้นแล้วยิ้มตาม ความพยายามของเด็กๆถูกมองเห็นและชื่นชม วันนี้อาจเป็นเพียงวันหนึ่งของหลายๆวันที่ผ่านมา แต่สำหรับเด็กๆ มันอาจเป็นวันที่พวกเขาภูมิใจที่สุด ยายรอยยายริบบิ้น เป็นอีกหนึ่งคนที่มาร่วมงานนี้ ยายริบบิ้นมองไปที่หลานสาวตัวน้อย ในชุดนักเรียนสะอาดสะอ้าน นั่งตัวตรงอยู่กับเพื่อนๆ ดวงตาเป็นประกาย ฟังเสียงประกาศชื่อ เมื่อหลานหลานของยายรอยยายริบบิ้น ขึ้นรับรางวัลบนเวที ยายริบบิ้นยิ้มอย่างมีความสุข ยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้โอกาสและกำลังใจเด็กๆในวันนี้ หลานยายเก่งจริงๆ ยายริบบิ้นพึมพำกับตัวเอง เห็นสายตาของยายริบบิ้น มองหลานแต่ละคน แววตาเต็มไปด้วยความรักและความหวัง เด็กๆในวันนี้คืออนาคตของหมู่บ้าน และเมื่อพวกเขาได้รับโอกาส ได้รับกำลังใจ พวกเขาจะเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม ยายริบบิ้นมองรอบตัว เห็นพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูและเด็กๆมีความสุข เป็นภาพที่อบอุ่นเหลือเกิน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเด็กๆ ยายกระซิบกับตัวเองอีกครั้ง รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เด็กบ้านเราน่าเก่งหลายอย่าง วันนี้พวกเขาได้รับรางวัลสมกับความตั้งใจ แล้ววันข้างหน้า พวกเขาจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแน่นอน จากเรื่องราวนี้ที่โรงเรียนบ้านดอนด่านใน สามารถถอดบทเรียนและข้อคิดได้ ดังนี้ หนึ่ง การเห็นคุณค่าและความพยายามของเด็ก การจัดกิจกรรมมอบรางวัล และเกียรติบัตร ไม่เพียงแต่เป็นการให้รางวัลสำหรับผลการเรียนดีเท่านั้น แต่ยังเป็นการให้กำลังใจ และชื่นชมความพยายามของเด็กๆในด้านอื่นๆ เช่น จิตอาสาและกิจกรรมดีเด่น ซึ่งเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เด็กๆพัฒนาตนเองต่อไป สอง ความภาคภูมิใจของครอบครัว การเห็นลูกหลานได้รับรางวัล สร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครองและครอบครัว การสนับสนุนและให้กำลังใจจากครอบครัว เป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก สาม การมีส่วนร่วมของชุมชนและโรงเรียน การที่โรงเรียนจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการศึกษาของเด็กๆ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เด็กๆรู้สึกถึงการสนับสนุนจากรอบด้าน สี่ การให้โอกาสและกำลังใจ การมอบโอกาสและกำลังใจให้เด็กๆ ได้แสดงความสามารถและศักยภาพของตนเอง เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีของพวกเขา การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี และครูเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ ห้า ความสำคัญของการศึกษา เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึง ความสำคัญของการศึกษาในการพัฒนาเด็กและเยาวชน การศึกษาไม่เพียงแต่ให้ความรู้ แต่ยังสร้างโอกาส และอนาคตที่ดีให้กับพวกเขา ที่มา สาวน้อยหน้าใส เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สอง ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สองได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า